วันนี้เราจะพาเด็กๆไปที่ไปไหนลูก
เขื่อนน้ำอูน
ไปเขื่อนน้ำอูนกันจ้า ว่าในโชเฟอร์เหมือนเดิมค่ะพ่อเย็นปุ๋ยจ้านี่ เรามาด้วยกันกับสองหนุ่มด้านหลังนะจ๊ะ ห่างจากบ้านเราประมาณสี่สิบกิโลนิดๆนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นจังไดจ้า
Wow.
ถึงแล้วค่ะทุกคนเขื่อนน้ำอูนแต่ว่าเขาเล่นอยู่ตรงบ้านเอียงสักอย่างนี่แหละนะ
บ้านน้ำเล่อะไรอย่างเงี้ย
เออ ตรงโค้งน้ำแรงเอียงสักอย่างนี่แหละมันจะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูชอมันดี
ไป
อืม
ไปกิ๊ก
ไปกิ๊ก ดูบรรยากาศเลิศมากดูมันจะเป็นคลองทรงน้ำสิเนาะจ้า แต่ว่าถ้าใครจะมาคลองนี้นะคะแนะนำว่าให้เอาเสือกมานำเพราะว่าน้ำน้ำไหลแห้งนะคะถ้าจะนี่ค่ะมากับเด็กๆมากับพ่อใหญ่ปุยนะจ๊ะ เดี๋ยว ป้าเปิ้ลกับลุงปุ๊กจะตามมาเด้อ น้ำไหลแห้งอีหลีโอ้เลยสิหัวซักสุ เธอดู เธอดูความน้ำไหล ความน้ำไหลเนาะ สนุกแน่จ้าทริปนี้
ผ่านจาก
อืมแบบแรกเขาต้องผูกเสือกสะกอน
อันนี้อันนี้เงินอะไรพ่อเงินอะไร
กันให้เขาลอยกันให้เขาไหลเพราะว่าน้ำมันไหลตลอดเวลาเอา
ว่าหลุด
ถ้ามันหลุดเด้
รู้รู้นี่
หลุดโทษพ่อด้วย
ผูกไว้ ผูกฟังนี่แหละค่ะไปผูกฟังพูนน้ำพูน
มันอยู่ว่าหรอ
มันจะพอดไหมอ๋อ
โอ้
ครึ่งไว้นะจ๊ะ
ไปเอาขวานหลังรถหลังรถ
พิเศษ ไปแล้ว
นี่ หน่วยรบพิเศษนาวิกโยธินจะไปผูกเชือกฝั่งนู้น
คุณเดียว ไหนไม่รอดไหนไม่รอดไปได้
แม่งอันหนึงขายคะแนนเพิ่นตั้งนานหนึ่งตึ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 งอยู่เลย
โอเค รอบนี้ผ่านครับผม มันเป็นแต่ยูป่ะ
เปฟอง
ถ้าหลุดตรงนี้ไปต้องมีเชือกอีกเส้นหนึ่ง อู้แรงแรงต้านหลายอยู่ดิ ต้องเฮ็ดตกถ้ายืนนะต้านน้ำแห้ง
นี่คือ on the gang ของเราวันนี้นะคะนี่ นี่เลยจ้ะ on the gang อันนี้ผู้สำรวจลงไปเรียนเรียบร้อยเป็นได้เท่าเย็นบ่
เย็นเจี๊ยบ
เออกระแสน้ำคือเป็นไง
น้ำว่าเป็นน้ำแข็งน้ำแรง
น้ำแรงใสสะอาด
ใสเย็น
คุณนะ
ถ้าเขาหลุดเสือกนี่ไปมันก็มีเสือกรับรอง
ตรงนี้ จะต้องผูกเสือกสิไปพร้อมเด้ นี่
นอกจากจะเบิดสติ
พูดเดี๋ยวเขาจะกระจะไหลมาเฮา <laughs> เขาจะกระจะไหลมาหาเฮามันมาละเขาก็ผูกไว้นะคะ มันก็จะเป็นทางยาวไปพูดเอาดูโป๊ตีลังกาดิ ฮะเอาอียานี่ <laughs> ไหลมาเลย
รอดจับ
พี่ป้ออันนี้พี่ป้อ
รอดแล้วก็จับ
ตีลังกามาฮะ เอามาต้องตีลังกาโดดตุ้ม อู้ โอ้แต่เย็นข้างอีดี เนี่ยไหลมาหละไหลมา
รอดแล้วค่อยจับเนี่ยมันตัดน้ำ
โอ้โห
แต่พูดถึงยืนถือปะ มันไม่ได้ลึกขนาดนั้น
อ่ะมันไม่ได้ลึกขนาดนั้นยืนได้แต่ว่ามันมี
ปุยปุยเปิ้ลเปิ้ลครับ
มันมีตะไคร่น้ำไงพี่เปิ้ลมาแล้ว อุ้ยดู สวย กับข้าวแบบ เยอะแยะค่ะ สั่งได้เลยไม่ต้องเอาอะไรมาจากบ้านเตรียมแค่ตังค่ะแล้วก็ท้องมานะคะ
สนาม วางแผน
เตี๋ยวเคลื่อนที่ครับสดทอน
โอ้ยแล้วก๋วยเตี๋ยวกันที่
น้ำส้มน้ำใสสั่งได้ครับก๋วยเตี๋ยวเคลื่อนที่ บริการดีครับสดทอนครับตอนบ่ายๆครับคำนะครับเล่นน้ำไปน้ำกินก๋วยเตี๋ยวไปน้ำครับสดทอน
เกาเหลาพิเศษค่ะ ลูกข่อยเมียเราบันลูกข่อย
เหนื่อยเหนื่อยดึงแล้ว
เมียเดี๋ยว
เหมือน
หิวหิวเขา เอาบัดนี้อันนี้ก็ตั้งแบบปึ๊บ
แต่ยูชีพไปเล่นสบายเลย
นี่ ไปใส่ชูชีพลองโดดตูมตามลงไปดูดิ
ก็ลวดอันนี้ออกลวดอีกหน่อยมันตึงเกิน
ตรงนี้ตรงนี้เออปั๊บปั๊บ เวลาแซ่บบ่ โอ้ก๋วยเตี๋ยว
เขาไม่ใส่กล่องไงเขาอิ่มนี่
ฮะ
เขาไม่ใส่กล่อง
เขามีใส่กรอกบ่อิ่ม มาทานโอ้บรรยากาศดีครับผมว่าวิวดีมากเลยอ่ะ
สบายกิ๊บเลย
ใส่ชูชีพแล้วก็เออสำบาย
โอ้ย ตัวนี้เอาไหม ของเสื้อผม
นี่นะ
น้ำเย็นสบาย
ไปสบายแล้ววันนี้
ไม่เมื่อยด้วยโอ้ยสบายที่
เห็นไหม
พี่น้อง เออ เขาเรียกสบายแบบเบิร์ดเบิร์ด
สวยแบบเบิดเบิด
อืมทำไมคิดไม่ได้วะ
โอ้ยเสิร์ฟให้กันเนาะโอ
จิบ้เบียร์แบบในน้ำโอ้เย็น
ย กินเลยมือนี้ขอจะขับรถแล้วจะกินเลยให้เต็มที่ไปเลยค่ะคุณนะ คุณนะ มีอะไรจะฝากถึงพี่ยุทธไหมคะ
พี่อุ๊ด มา น้ำใสอะไรเย็นเห็นหำคน จิบเบียร์เย็นๆนะ
บาวหลายเด้อ น้ำกระไรมาก
คนไหนเขาเจ้าเทพเนาะเขาอย่างมืออาชีพเขาตัวไม่จะเล่น ดูเขามืออาชีพเล่นบ่อยเขารู้จัก
โอ้ยเติมยา
วันนี้ผู้ชายดื่มฉันขับรถค่ะ มีความของเขาคน โอ้โอ้ เมืองหน้าตาเมืองหน้าตาซอยได้ค่ะ สุกหลายเบิร์ดเท่านั้นเออเบิร์ดเท่านั้น คุณนะ นี่ลงครบแก๊งแล้วเหลือเราคนเดียว
ไม่ได้ เชือก เราไม่เราไม่อยู่ใกล้เชือก ไม่เจ็บ
ถึงตาฉันจะลงน้ำแล้ว ครับผมก่อน ลงน้ำกันค่ะ ฉันจะลงน้ำอันนี้ออกปะ
ไปรถไปรถ ยีลังกาเลย
จะไหลอ่ะโอ้โคตรเย็นเลยอ่ะ โอ้โคตรเย็น อุ้ยโคตรแห้งเลย เอาชีวิตพี่อยู่ยังไงเนี่ย อันนี้แจกฝั่งทางซ้ายของฉันคนเยอะแยะมากมายเธอเอ้ยรถที่สุด รถที่สุดเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งทางขวานะคะ แต่บ่แพ้กันลำโพงลำโพงอีกบ่ รอดทุกคนโยค่ะแห้งแรงไม่คนหลาย เนี่ยเหมือนแรกแห่งมวลซืนค่ะเนาะ จากว่าเพลงแบบคณะใดพี่น้องแบบหลายคณะแห้ง เย็นสมใจ
ทาง
สุดทาง
ใส่
ดีไปตะมาอยู่ไกลบ้างไปตะมาเนาะ
สี่สิบห้าสิบโลจากบ้าน
ห่างจากบูลูซิตี้ก็ประมาณ
สี่สิบกว่าโล
ประมาณห้าสิบสี่สิบห้าสิบประมาณนี้นะคะ